ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Slime Memory ใส่ไก่กันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กันในเกม Slime เหมือนเดิม ก็สำหรับวันนี้เราจะมาอยู่ในส่วนของรายการอัปเดตของวันที่ 5 กันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตู้ใหม่กำลังจะเข้ามาแล้ว ซึ่งเป็นตู้ของทีมFestive Memory เนาะก็เป็นทีมคริสต์มาสเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของรายการอัปเดตกันเลยนะครับ อ่ะ เรามาในส่วนของรายการอัปเดตของวันที่ 5 เนาะที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของอย่างแรกเลยเหมือนเดิม ขายเหมือนเดิมเลยก็ยังคงขายในส่วนของแพ็ค All Star EX เนาะก็ขาย 1 อาทิตย์เหมือนเดิม ก็เข้าสู่วีคใหม่ก็จะขายแพ็คเดิมเหมือนเดิมเนาะก็ยังคงขายแพ็คนี้อยู่เรื่อยๆนะ อ่ะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจในรอบนี้ก็คือ ตู้ที่ 2 ของ part ที่ 2 ของ Festive Memory ทีมใหม่เนาะซึ่ง จะเป็นทีมในส่วนของ Speed Debuff เขียวนะ แล้วก็เป็นสายเวทเนาะอย่างที่เรารู้ๆกัน แล้วก็ ตอนนี้ตัวที่ 2 เป็นในส่วนของตัวละครอย่างฮินาตะ ซากากุจิที่เป็น ชุดคริสต์มาสร่างน้องแมวเนี่ย ค่อนข้างน่ารักเลยนะสำหรับ ตัวเต็มเนาะที่ได้เห็นรูป ก็ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เก่งหรือเปล่า ในส่วนของเรื่องความเก่งเนาะแต่ตู้เข้าวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมเนาะ ยังคง เข้าเหมือนเดิม ในส่วนของ ตู้ Festive Memory 2.0 นะ ก็จะเป็นตู้ ในส่วนของฮินาตะเนาะ part ที่ 2 ละ เป็นฮินาตะซากามุจิ The Cat Eared Knight นะ น่าจะ ถ้าอ่านถูกเนาะ ก็จะเข้ามาพรุ่งนี้เนาะ9โมงเช้าบ้านเรานะ มาวันที่ 5 จบวันที่ 31 อ่ะโอเค ประมาณนั้น ประมาณสิ้นปีพอดี ปีใหม่พอดีเลย แล้วก็ ไปต่อกันในส่วนของ Predator Battle อ่ะ ก็ในส่วนของ Predator Battle ก็มาแล้วนะครับ อ่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ ก็มาให้ได้ฟาร์มในส่วนของ skill อ่ะ แล้วก็ในส่วนของคนที่เปิดในส่วนของตัว ฮินาตะซากาโมจิเนาะ ก็ จะมี 1,500 Day Anniversary ให้เป็น Special Quest ก็คือเข้าไปเล่นง่ายๆแหละ น่าจะแบบ EP 50,000 ง่ายๆเนาะ เข้าไปแล้วก็รับหิน อัพตัวละครไปเลยนะ ก็คือ ถ้าเราเปิด ตู้ฮินาตะแล้วออกมา 1 ตัว เราก็สามารถอัพดาวได้ขึ้นได้เลย 1 ดาวเนาะ ก็คือเขาแจกให้เลย เคลียร์ผ่าน quest 4 ปี medal ตรงนี้เนาะ สำหรับฮินาตะเนาะ ก็สำหรับฮินาตะก็ ใครที่ จะเปิดทีมนี้อยู่แล้วก็ โชคดีไปในส่วนของตัวฮินาตะก็ได้อัพดาวไว้ด้วยเลยเนาะ อ่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือ Hard Print Green Developing To ประมาณนี้ น่าจะอ่านถูกนะ Green Developing to Research แล้วก็ จะมาวันที่ 8 นะครับ เริ่มมาในส่วนของวันที่ 8 เนาะของเดือนนี้ เวลา 9 โมงเช้า ซึ่ง เป็นของอัปเกรดของ Hard Print สีเขียวนะ ย้ำก่อนว่ารอบนี้มาเป็นเหมือนเดี๋ยวน่าจะมีตามมาอีก ตอนนี้เขาเริ่มจากสีเขียวก่อนเนาะ ซึ่งสีเขียวตอนนี้ใช้อัพพวก Hard Print ที่เป็น Hard Print Skill ค่อนข้างเยอะนะ ที่แบบเราได้ใช้จริงๆอ่ะ จะใช้เป็นสีเขียวซะค่อนข้างเยอะ ซึ่งเดี๋ยวเรา จะได้เล่นในวันที่ 8 นะ ก็คือ เป็นกิจกรรมที่มาช่วยหาของฟาร์มไอ้พวก hard ไอ้ที่อัปเกรด Hard Print เนาะ Green Premium เนี่ย เพราะว่าของพวกเนี้ยมันหาค่อนข้างยาก ตอนเนี้ยมันด้วยความที่มันเป็นระบบใหม่เนาะ แล้วก็ กิจกรรมที่แจกพวกเนี้ยค่อนข้างจะน้อย วิธีการได้มาของพวกการอัปเกรด Hard Print น่ะ หรือปลดล็อก Hard Print น่ะ มันค่อนข้างที่จะยากนะตอนนี้เนาะ กว่าจะปลดได้แต่ละชิ้น ค่อนข้างลำบากนิดนึง อ่ะ กิจกรรมนี้อาจจะมาช่วยให้ ได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นนะสำหรับ Green Developing to Research อันนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของวันพรุ่งนี้เหมือนกันเนาะ วันที่ 5 ก็จะมีในส่วนของ Corridor Awakening กลับมาเหมือนเดิมเนาะสำหรับคนที่ ก็จะ add ในส่วนของ หินของพวกตัวคริสต์มาสเข้าไปนะ อ่ะ ใครที่จะฟาร์มหินม่วง Awakening ก็เตรียมตัวนะกำลังจะมาแล้ว แล้วก็น่าจะ มีบางตัวเนาะอย่างตัวชูนะตัวนี้นะ คิดว่าน่าจะได้ในส่วนของ skill fuse ด้วยเนาะที่เป็นตัวแจกอ่ะพวกตัวแจกก็จะมีการ fuse skill ขึ้นด้วยเนาะน่าจะประมาณ 2 ตัวน่าจะมีชูนะกับ ก๊อปตะที่เป็นร่างฮาคุโร่เนาะ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอันก็มาพร้อมกันเลยวันที่ 5 เหมือนกันเนาะอ่ะวันที่ 5 ก็จะเป็นในส่วนของ Rimuru Predation Quest นะ เป็นรอบนี้เป็นสีแดงเนาะ ก็คงมา ให้เราฟาร์มเพื่อไปอัพตัวของฮินาตะนั่นแหละ เพราะว่าฮินาตะน่าจะเป็นตัว buff damage เนาะให้กับทีม อันนี้แล้วก็นี่ที่เรา ต้องการจริงๆก็คือในส่วนของ รอบนี้เหมือนกันเหมือนเดิมเลย ยังคงแจกในส่วนของตั๋วกาชา10ใบก็คือเรา10โลแรกเราได้เปิดฟรีๆเลยนะในส่วนของตู้ฮินาตะเนาะตู้ part ที่2ในส่วนของ Festive Memory 2.0 เราได้เปิดฟรีเหมือนรอบเหมือนก่อนหน้านี้เลยในส่วนของตู้เดียโบรเนาะ ตู้เดียโบรกับเฟรเราก็ได้10ใบก็คือเขาช่วยเรา10โลเนาะอันนี้ตู้ฮินาตะเหมือนกันเลยก็คือ login bonus part ที่2ก็คือเราได้ในส่วนของ10โลแรกมาช่วยเหมือนกันเลยนะ ก็เริ่มวันที่5เหมือนกันเนาะจบวันที่15เนาะเอามีเวลา10วันในการ รับตั๋วฟรี แล้วก็สุดท้ายนี้ก็เริ่มแล้วเนาะสำหรับบิงโกรอบใหม่ของ week ใหม่ ก็เริ่มวันที่4ก็คือวันนี้เลยนะครับอ่ะรายการอัปเดตก็จะมีบันนี้หลักๆก็คงจะเป็นตั๋วฟรีนะตู้ฮินาตะก็คือ part ที่2เนาะแล้วก็ในส่วนของการแจก เอาเรียกว่าแจกได้ก็ได้เนาะ Special Quest ให้กับการคนที่เปิดตัว ฮินาตะเนาะ เอาไปอัพดาวกันนะแล้วก็ยังได้ในส่วนของการเปิดตู้กาชาใหม่ เรามีตู้กาชาใหม่ตู้ part ที่2ของทีม Festive Memory 2.0 เนาะในส่วนของฮิตะสคาอุจิ The Cat Eret Night ตรงนี้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ทั้งหมด ของรายการอัปเดตวันที่5เดือน12เนาะก่อนตู้ part ที่3จะมานะครับคิดว่าน่าจะมีประมาณ3 part เนาะ อีก part หนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นตัว damage ละ ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าจะเป็น damage หรือ support เนาะแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัว buff damage เนาะไปกึ่งๆไปทาง sup DPS มากกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าตัวละครมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับรายการอัปเดตวันนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Waloview ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ